ว้าว มีให้แต่งบ้านด้วยเหรอ อยากลองทำมั่งจัง
แต่งบ้านสวยๆเลยครับ มีทั้งหนังสือ มีทั้งสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีดอกไม้เยอะเลย
ใช่ พ่อเราลองทำกันบ้างไหม
จะทำอะไรดีอ่ะ
ทำแต่งบ้านตัวเองไง
งั้นเราไปกันครับ
โอเค
แล้วนี่ไม่ใช่บ้านเราเหรอ
ใช่ แต่ว่าเราจะแต่งบ้านตัวเองอีกอันหนึ่ง
อ๋อ เรามีบ้านสองหลัง ไปกันครับ ตอนนี้เราออกจากบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่
เราลงถนนแล้วใช่ไหม
ใช่ เราขึ้นรถไปแล้ว
บ
นี
ู
่
ม รถคันสีเหลืองวิ่งมาแล้ว เอาเมืองนี้เหรอ
ใช่
หลังไหนดีอ่ะ หลังนี้เหรอ กดเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ไหนไหนไหน โอ้เราจะสร้างบ้าน
เออพ่อ เราไม่มีที่สร้างเลย เราไม่มีที่สร้างเลย เราสร้างไปแล้วอ่ะ
งั้นเราเอาอันไหนอ่ะ
เนี่ย สร้างมาแล้ว สร้างไปแล้วทุกอันเลยอ่ะ
อ้าว
เราต้องซื้อบ้านใหม่หรือเปล่า
ได้ได้ เอาอันไหนดีล่ะ
โอเค เราต้องไปเลือกก่อน
ไปมือกัน ปึ้ง เรามาเลือกบ้านกันครับ บ้านมีหลายหลังเลยอุ้ย
อุ้ยพ่อ
บ้าน double vintage
พ่อรู้ไหม อันเนี้ยจากเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูกมาก double vintage มือสอง บ้านมือสอง หนูจะเอาหลังนี้เหรอ
ไม่เอา เพราะมันไม่มีบ้านบ้านอันนี้หนูได้ไปแล้ว
อ้าว
ได้ไปแล้วได้
เอาละเอาหลังไหนดีล่ะ
หนูรู้แล้วบ้านหลังนี้
ไหนครับ อุ้ย บ้าน sugar pink บ้านสีชมพู
นี
เอาเลยกดเลย่กดเลย ทุกคนบ้านเราสร้างแล้ว บ้าน pink pink สีชมพู
อุ้ย
อุ้ยมีแต่ดอกไม้กับขนมหวาน เหมือนเราสร้างเมืองขนมหวานไง
พ่อ
กล่องพัสดุมาแล้วปุ้ม
พัสดุมาส่ง นี่
อู้อ่างน้ำสีชมพูก็มี ที่นอนสีชมพ
ว้า วู เดี๋ยวเราต้องทิ้งก่อน
ใช่ อันไหนไม่ใช้เก็บไปก่อน เราจะมาทำบ้านสีชมพูกันครับ
อุ้ย พ่อ
ขนมเค้กแบบที่เราชอบกินน่ะ อันนี้ไม่ต้องทิ้ง เก็บไว้
เอาทิ้งไว้ก่อน
ฮะ ทิ้งเค้กไปแล้ว
ใช่ เราไปดูชั้นสองกันเลย
มีสองชั้นเหรอ
ใช่
โอ้โห สีชมพูแบบนี้บิงชอบเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
อุ้ย
เครื่องทำขนมปัง
เราก็ทิ้งได้นะ
ทิ้งครัวซองเหรอ
นี่
มีมีคนกินเค้กบนเตียงนอนด้วย ทิ้งอีกแล้ว
ทิ้งไป ทิ้งไปให้หมดเลย
โอ้โห แล้วเราสร้างใหม่เราจะสร้างสวยเหมือนเขาไหม
ได้ เราสร้างได้
หนูสร้างได้สวยเหรอ
ใช่
เรามาดูกันว่าบิงจะสร้างสวยไหม ข้อแรกนะครับ บิงจะสร้างห้องครัวนะครับ
ข้อแรกหนูจะลงไปข้างล่างแล้วไปสร้างห้องครัวก่อน
ห้องครัวเราจะอยู่ชั้นหนึ่ง
ใช่
โอเค ห้องไหนดีโอเค
ห้องนี้
ทำห้องครัวกันครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปที่หมวดห้องครัวก็จะมีโต๊ะ ตู้เตาแก๊ส
อุ้ยพ่อ
ตู้เย็น มีที่ทำขนมครกด้วย
นี่เต็มเลย
ใช่ มีเครื่องทำขนมปังด้วย
เราต้องจัดอันนี้ก่อน อุ้ยนี่ไง
ใช่ ตู้อบ
แบบนี้เลย
ว้าว นี่ซิงค์ล้างจานกับเตาแก๊สมาแล้วครับ มาพร้อมตู้อบ อุ๊ย อันนี้ที่ทำที่ที่ตั้งโชว์ขนมปังครัวซอง
มันดูมืดมากเลย เรามาเติมไฟกัน
นะ ใส่ไฟสีชมพูกันค่ะ ติ้งนิ่ง สวยมาก สวยมาก ใส่ไฟกันแล้วค่ะ นี่ไฟเยอะๆของเราเปิดไฟแล้ว
สว่างมาก
เยี่ยมไปเลย
นี่เราต้องกดตรงนี้
หุยหุยเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ออกมาเหรออ๋อไม่มีอะไรออก
เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเอาอะไรใส่เข้าไปก่อน
การที่เราจะทำขนมปังครัวซอง เราต้องใส่ ใส่แบบบดเข้าไป
แป๊บหนึ่งนะหาก่อน
แบบบดแบบบด เมื่อกี้แหละหรือเปล่า
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ อ่ะ ลองดู เราจะใส่ขนมปังวางเข้าไปครับ แล้วเราลองทำตู้บดดู อ่ะ พอ บดเลยครับ ขอให้กลายเป็นขนมปังครัวซองด้วยเถอะ จริงด้วย
อุ้ยพ่อ
ทำได้จริงๆ มีทั้งคุกกี้ อุ้ย เอาตัวออกมา เอาตัวออกมา ขอกินคำหนึ่ง
นี่ อันนี้ตัวพ่อ
โอเค ตัวพ่อทำสีผมสีน้ำเงินเหรอ
ใช่
โอ้ น่ารักมาก
นี่
อ้ำ พ่อขอกินครัวซอง คุกกี้
อุ้ยพ่อกินคุกกี้
ครัวซอง
พ่อหนูทำเลยนะ
ทำต่อเลย
อ๋อ ถ้าไม่ซ้ำก็จะเป็นอันนี้
อันนี้ อันนี้มันดีไหมล่ะ มันทำอะไรได้ไหมล่ะ
ทำนะนะ
เราจะลองใส่ดูเหรอ ใส่เค้กนี้ไป แล้วก็ใส่ขนมปังเปล่าไปด้วย
ขนมปังเปล่ามันจะทำอะไรได้อะ
อ่ะ ลองดูนะ
มันจะทำอะไรได้
ไม่รู้ว่าเตาอบนี้ทำอะไรได้หรือเปล่า เราต้องลอง
มันก็อบไว้ไงมันก็เอาอบ
กดปุ่มกดปุ่ม หุย มันมันเหมือนควันขึ้นมากลิ่นหอมเลยนะ
อุ้ย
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 กลายเป็นครัวซองอีกแล้ว อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำ พอแบงกินหน่อย อ้ำ
พ่อหนูกินเค้กด้วย
อุ้ย หนูกินเค้กใหญ่เลยเหรอ
เค้กสตรอเบอรี่
ว้าว
พ่ออันนี้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ปิดไว้ก่อน
ใช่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 
ปิดไว้
เอาอะไรต่อดีครับ
มีตู้เย็นอีก
โอเค ตู้เย็น เป็นสีชมพูหมดเลย
ตู้เย็น อันนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้
โต๊ะโต๊ะกินข้าว
อุ้ย
ใช่
เค้ก
เก้าอี้ เก้าอี้ สีชมพูให้หมดเลยนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ เราต้องลองทำไหม เครื่องทำเค้กแบบใหม่นี่
พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มีมีทั้งสีฟ้ากับสี อุ้ย อ๋อ ทำเป็นรูปดาว
พ่อพ่อ
รูปเส้นเส้น
พ่อพ่อหนูจะเอาอันนี้มา
เอาไหน อ๋อ เอาขนมปังปั้นไปวาง แล้วเราจะลอง เราจะลองกันนะครับ เอาแล้ว
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่เราเราเราต้องเสกมาเองได้เลย
อุ้ย บิงบิง
เสกมาได้เลย
เราต้องเลือกด้วยนะ เราต้องเลือกด้วยนะ
เนี่ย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  พ่อแป๊บนึงนะ
ไหนครับ เลือกเลือกเลือกเออ อ๋อ เลือกเชอร์รี่กับ
แล้วก็แบบนี้
อ๋อ
นี่ พ่อดูนะ
พ่อรู้แล้วมันเป็นเครื่องทำคัพเค้ก
นี่ นี่
ใช่ เครื่องทำคัพเค้กบิมว้าวมากเลย
พ่ออยากจัดห้องนอนแล้วอ่ะ
ห้องครัวเราเสร็จแค่นี้ก่อนไหม เราไปดูห้องนอนกันว่ามีอะไรบ้าง
ได้ ห้องนอน ห้องนอน ห้อง
แต่เราจัดเค้กสวยแล้วใช่ไหม
ห้องนอน ใช่ใช่ใช่ใช
โอเคโอเค
่
เราไปสร้างห้องนอนกันต่อ เรามีห้องครัวห้องนอน โห เราเวลาสร้างบ้านใหม่เนี่ยยากเหมือนกันเนาะ
นี่สร้างตรงนี้เล
มีหลายห้องไง
ย
ห้องนอนนะครับ มาแล้วเตียงสีชมพูลงมาแล้วครับ แล้วก็มีโต๊ะข้างๆนะครับ มีสีชมพูไหม
ไม่เอาดีกว่า อืม
โห กระจกวิเศษตัวนี้หลอนนะ กระจกนี้พูดกับเราได้นะ
ไม่ร้อน
หนูไม่กลัวเหรอ
กลัว
โอเคได้
ไม่เอาดีกว่า
ลองดู
พ่อจำได้ไหมที่เราทำ challenge ห้ามทิ้งอ่ะ
อ่า ใช่
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอานะไม่เอานะ
เรามาทำ challenge ห้ามทิ้งกันนะ
ไม่เอา เดี๋ยวมันไม่สวย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใหญ่เกิน
เดี๋ยวพ่อไปกินน้ำก่อนนะ
เฮ้
บิงคุยกับกล้องด้วยนะ
อุ้ย เตี้ย ลอง ลองดูกัน นี่นี่นี่ อุ้ยนั่นน้องก็สวยมาก ดีมาก ดีมาก ดีมากเลย โอ้ยมีนี่ด้วย เดี๋ยวลงไปจัดข้างล่างอีกนิดนึงนะคะทุกคน มันตอนนี้เรามาสร้างห้องน้ำกันต่อ
ถึงเวลาสร้างห้องน้ำกันแล้วครับ ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าไม่มีห้องน้ำเราก็ไม่รู้จะไปอาบน้ำที่ไหนไง ขั้นตอนแรกเราก็ต้องหาอ่างน้ำสีชมพู นี่อ่างน้ำเราตั้งตรงกลางเลย เราก็ต้องมีที่อึ นี่ที่อึสีชมพู แล้วก็ต้องมี โอ้ยที่อึมีเยอะมาก นี่เป็นที่อึอะไร ที่อึคนพิการ แต่เราไม่เอา อันนี้ที่อึอะไร ที่อึฝาหอยเชลล์เราไม่เอา นี่ที่อึอะไร ที่อึเด็กน้อย เอาไหม ไม่เอา
พ่อเด็กน้อยมาคืนนี้ไม่ใช่เหรอ
เหรอ ไหนไหนขอดูที่อึเด็กน้อยหน่อย อ
นี่พ่อ๋พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาให้ดู
อที่อึเด็กจิ๋ว ไหนไหน อ๋อเด็กน้อยไหนลองสิ อ๋อที่อึเด็กน้อย แบบนี้นี่เอง ไป เรามาสร้างกันต่อครับ เมื่อเราสร้างชักโครกเสร็จแล้ว เราก็มาดูที่ล้างมือกันดีกว่า อันนี้จะเป็นที่ล้างมือสไตล์แบบโบราณ แบบญี่ปุ่น เป็น เป็นไม้ แต่ไม่เอา เราจะเอาให้เป็นสีชมพู
พ่อทำไมไม่ทิ้งล่ะ
เอาให้เป็นสีชมพูนี่ แล้วเราก็อันนี้ทิ้ง
พ่อทิ้งด้วย
สีชมพูเราจะตั้งไว้ตรงตรงตรงนี้เลยนี่
พ่ออยากเกินข้างนอกนะ
เหรอ
ใช่ ถ้าเป็นหนูหนูจะเอาสระฝักที่อาบน้ำไว้ตรงนี้
นี่
ไว้ริมสุดใช่เพราะมันจะสวย
เหรอ อ่ะที่อาบน้ำไว้ริม
แต่อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
เราต้องมีกระจกค่ะเรามาดูกระจกสีชมพูกันนะคะเอ้ากระจกสีชมพูไม่มีตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันไม่มี มีแต่อันเล็ก มันมีแต่อันเล็ก
เอาอันเล็กก็ได้ นี่พอดีเลย นี่ ไม่เอาค่ะไม่เอาอันนี้เป็นของฉันค่ะของฉัน
<laughs>
ตรงนี้แล้วกัน กระจกสีชมพูเสร็จเวลาที่เราอาบน้ำเราก็ต้องดูดซ่วมนี่เอานี้ไปดูดซ่วมค่ะ
พ่อมันไม่เหมาะกับสีชมพูเลย
อ้าว เหรอไม่มีที่ดูดซ่วมสีชมพูเหรอ
ไม่มี พ่อมีถังขยะไม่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 
อุ้ยถังขยะถังขยะสีชมพูถังขยะ ทำไมล่ะ
ไม่เอาไม่สวยเลย พ่อมันต้องเอาอันนี้นี่
อ่าถูกต้องค่ะถังขยะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาค่ะอย่ายุ่งกับที่ฉันค่ะฉันเป็นคนสร้างห้องน้ำนะคะเออเดี๋ยวพ่อแบงค์ขอดูที่เล่นของเด็กหน่อยนะเพราะว่าบ้านเราอ่ะ
มันจะมีที่ไหนตรงเนี้ย
มีของเด็กด้วยนะ
พ่อพ่อนี่อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้นี่
เราต้องหาของเด็กก่อน ใช่ ตรงกลางไปเลยเด็กๆอ่ะ
อีสะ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 
แล้วก็น่าจะครบแล้วนะคะอ๋อแปรงฟัน
อีสะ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 
ชุดเครื่องแปรงฟันอันนี้เอาไว้แต่งหน้าวางไว้ตรงนี้เลย
อีสะอีสะ พ่อเดี๋ยวพ่อเรามีห้องอยู่นี่
เอาเหรอ
อืมพ่อพ่อมันต้องใช้อันนี้เลย
ไหนครับ
นี่ สีชมพูเนี่ย นี่ต้องใช้นี้
ใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนนี
อุ่้ย
ที่แปรงฟันสีชมพูอ่ะที่แปรงฟันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแปรงสีฟันนี่ไงเอาสีแดงใกล้เคียง
นี่สีแดงสีแดง
นี่ครบถ้วนเราก็อาบน้ำที่แขวนผ้าเช็ดตัวล่ะ
อ๋อ
ผ้าเช็ดตัวเราต้องแขวนไว้นะ
เดี๋ยวนะ
อย่าไปทิ้งนะอันนั้นพ่อชอบ
นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แขวนได้ด้วย เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้วข้อต่อไปเนาะซากนะ
ต่อไปตาใคร
แต่ไปตาหนู
น้องบิงห้องอะไรติ๊กตอก
ห้องนอน
ห้องนอนไปดูห้องนอนน้องบิงกันครับ
นี่อย่างแรกหนูก็จะเอาอันนี้มาใส่เลย
นายบิงอัดอยู่ป่ะอ๋อห้องนอนกับห้องน้ำนี่อยู่ข้างกันเลย
ใช่
โอเค
อ่ะยอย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 
อันนี้บิงนอนคนเดียวหรือนอนกับพ่อคะ
นอนนอนกับพ่อได้นี่แบบนี้
แบบสองหมอน
ใช่
ตอนนี้น้องบิงต้องหาที่นั่งก่อนเหรอ
ใช่
อ๋อที่นั่งอยู่ อ๋อ ห้องนอนต้องมีอะไรรู้ไหมที่สำคัญอ่ะ
มีอะไร
โคมไฟ เพราะตอนกลางคืนมันมืดไงเราต้องเปิดโคมไฟ สีชมพูนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ต้องสีชมพูนะ
นี่ไง
แล้วหนูจะตั้งยังไงตั้งพื้นไม่ได้นะ
ไม่
ต้องหาโต๊ะมาตั้งนะ มีป้าสีชมพูอ่ะมันอันนี้ซ้ำพ่อนะซ้ำพ่อ
มีอยู่ดิ อ้าว
นี่เหมือนกันเลย
แต่
อ่าอด โอเคอันนี้ได้ นี่พอได้นะ
แต่ว่ามันไม่สวย
ใช่แล้วทำไงอ่ะ
ก็เขาบอกว่าห้ามเอาซ้ำอ่ะ
ใช่ห้ามเอาซ้ำค่ะมันมีกฎค่ะ ต่อไป
พ่อหนูจะเติมของในนี้อีก
รู้ไหมห้องนอนก็ต้องมี มีอะไรรู้ไหม มีทีวีค่ะเวลาหนูนอนหนูดูทีวีไหม
ไม่ดู
ดู
ไม่ดูได้
แต่บางครั้งอ่ะเวลานอนอ่ะน้องบิงชอบดูทีวี
เอ้ ย
หนูจะเอาดอกไม้มาตกแต่งห้องนอนใช่ไหมได้ได้ตกแต่งได้แต่ต้องมีทีวีด้วยนะ
ใช่ โอเค
โอ้อู้ตกแต่งดอกไม้แบบเป็นห้องดอกไม้เลยอ่ะ เราเราเอาเอาพวกสัตว์มาไว้ในห้องเลยไหม
ได้
มีเหรอ
มี
หนูจะเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมว
เลี้ยงแมว
เหมือนชีวิตจริงเลยเหรอ
นี่ไง
โอ้กล่องแมวสีชมพู
มาถึงแล้วตรงนี้
ทีวีใช่ไหม
ใช่
บอกแล้วห้องนอนต้องมีทีวี นี่ทีวีหัวเตียงค่ะ
พ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
มันมีของอยู่
มีอะไรอยู่
นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
อันนี้คืออะไร
นี่แต่ตรงนี้
อ๋อใส่แผ่นเฮ้ยใส่แผ่นสีชมพู
ใส่ตรงนี้
ทีวีกลายเป็นสีชมพูแล้วอ๋อทีวีของหนูเป็นสัตว์แบบใส่แผ่นได้ใส่แผ่นดูหนัง
ใช่ พ่อนี้นะอันนี้เป็นแบบผู้หญิง
เปลี่ยนเรื่องเหรอเปลี่ยนเรื่อง
ใช่
อ่ะบิงเปลี่ยนเรื่องแล้วครับเปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนแผ่นเขาเรียกว่าเปลี่ยนแผ่น โอ้
พ่อ
เท่เท่ อุ้ยมีจอยเกมสีชมพูด้วย โอ้ยอยากเล่นเกมเลยอ่ะ อุ้ยบิงอะไรอ่ะบิงกระชับปอง พ่อกดมั่งพ่อกดกระชับปองมั่ง ออกแล้วออกแล้วพ่อขอเป็นของผู้ชายนะเราไม่เอาคิตตี้เราต้องเอาผู้ชาย
พ่อเอาไมเมโลดี้ไมเมโลดี้
โอ้ยคุโรมิ มาเมโลดี้บิงเอาผู้ชาย
นี่พ่อ พ่อ
บิงเอาผู้ชายให้พ่อหน่อยบิงผู้ชายออกมาแล้ว
พ่อ พ่อเดี๋ยว นี่
ไหน อ๋อเข้ากันเลยอ่ะเป็นที่ตกแต่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ปิดกันนี่
นี่ตกแต่งห้องนอน
ไออีกไออีกไออีก
น่ารักน่ารักเอาอีกเอาอีกแล้วไม่มีของผู้ชายเลยเหรอ
อุ้ย มีแบดแบดไง
ไหนอ่ะ หนูก็ให้พ่อกดบ้างสิ
แบดแบดไงแบดแบด
ไม่แบดเลย
แบดแบด
ไอตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ชินนามอนพ่อลองกดตรงนี้สิอาจจะได้แบดแบด
ชินนามอน ขอไปแบดนะ
ไม่ได้
นั่นไง
ไม่ได้มันมันคือคุโรมิ
อ๋อแต่มันก็เป็นของผู้หญิงอยู่ดี
พ่อนี่แบดแบดแน่นอน
บิงได้แบดไหม
แบดแบดนี่
แบดแบดเหรออันนี้ได้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้สนุกมากๆเลยตกแต่งบ้านเป็นสีชมพูเดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะว่าบิงแต่งเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ใช่ ใช่ ใหญ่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 พ่อพ่อ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
มันมีของอยู่นะ บายบาย